มีเพื่อนสมาชิก 1414 plus นะครับผมสอบถามเข้ามาว่า ใช้ iPhone อยู่ร่วมกับตัวอ่านหน้าจออย่าง VoiceOver ดังนั้นสื่อนี้สำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ แล้วเขาก็มีข้อความเตือนว่าเหมือนกับว่าคุณใช้โทรศัพท์ใกล้เกินไปหรือประมาณว่าเดี๋ยวเกิดความล้าของสายตาแล้วเขาเหมือนจะให้เราหยุดใช้งานโทรศัพท์มือถือ ผมเองก็คุ้นๆนะ ก็เป็นในส่วนของน้องปิ๊กหรือคุณปิ๊กวัลลภานะครับ สอบถามเข้ามา ผมเองก็นึก แล้วผมก็เลยแจ้งบอกไปว่าลองไปเช็คตรงนี้ดูหน่อยได้ไหมว่าเปิดไว้อยู่หรือเปล่า ลองทำตามกันดูนะครับ อ่ะ เริ่มต้นก็ไปที่
การตั้งค่ารายการใหม่ 2 รายการ
การตั้งค่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over นะครับ เจอแล้วการตั้งค่า 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปครับจะบอก Siri เปิดการตั้งค่าก็ได้นะครับ
การตั้งค่า
เข้ามาในการตั้งค่าแล้ว
โมข้ามสิทธิช้าบลูทูธปิดปุ่ม หน้าที่2จาก3
หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
หน้าจอโฮม Apple Intelligence การแจ้งเตือน เสียง และการโฟกัสปุ่ม
เจอโฟกัสแล้วปัดขวาอีก
เวลาหน้าจอ ปุ่ม
เวลาหน้าจอภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Screen Time ใช่ไหมเจอเวลาหน้าจอแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปครับ
เวลาหน้าจอ
อยากจะให้เช็คตัวหนึ่งครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อย
กิจกรรมบนแอปและเว็บไซต์ระยะหน้าจอ ลดอาการตาล้า
ๆนี่
ปุ่ม
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
กิจกรรมบนระยะหน้าจอ ลดอาการตาล้า ปุ่ม
ระยะหน้าจอ ลดอาการตาล้า ไปเปิดไว้หรือเปล่า ผมเลยถามน้องปิ๊กหรือคุณปิ๊กไปว่าเปิดไว้หรือเปล่าก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งสำหรับของผม
ระยะหน้าจอ หัวข้อ
เขาจะบอกว่า
ในการลดอาการล้าของดวงตา และลดความเสี่ยงต่อภาวะสายตาสั้นในเด็ก ระยะหน้าจอจะแจ้งให้คุณถือ iPhone หรือ iPad ที่มี Face ID ในระยะห่างที่แนะนำ
ต้องเป็นเครื่องที่เป็น iPhone ที่ใช้ Face ID นะครับผมหรือสแกนหน้านั่นเอง ก็เหมือนกับเด็กอะก็คือเหมือนกับระยะหน้าจอว่ามันใกล้เกินไปมันไกลเกินไปแต่สำหรับคนตาบอดบางทีใกล้ไกลมันไม่ได้ดูระยะ แต่สำหรับคนทั่วๆไปแล้วยิ่งโดยเฉพาะผู้ปกครองที่มีบุตรหลานนะครับ ควรที่จะอาจจะเปิดไว้ก็ดี แต่ว่าสำหรับคนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง
ระยะหน้าจอทำงานโดยการวัดระยะห่างระหว่างหน้าจอและตาของคุณ กล้องจะไม่จับภาพหรือวิดีโอ และข้อมูลที่เก็บรวบรวมจะอยู่ในอุปกรณ์ และจะไม่ถูกแชร์กับ Apple
เนี่ยถ้ามันใกล้เกินไปเขาก็จะเตือนนะครับ
ดำเนินการต่อ ปุ่ม
เนี่ยถ้าผมกดดำเนินการต่อมันคือเปิดไว้ก็เลยบอกให้คุณปิ๊กว่ามันเปิดไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าเปิดไว้มันมีปุ่มปิดไหม ถ้ามีกดปิดเลย แล้วก็หลังจากนั้นวางสายไปแล้วก็Messenger แชทกลับมาตอบว่าหรือส่งข้อความเสียงมาว่าบอกว่าหายเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่าน่าจะใช่ฟีเจอร์นี้นะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ๆมีการเตือนมาเรื่องนี้
ระยะหน้าจอทำงานโดยการวัดระยะห่างระหว่างในการลดอาการล้าของดวงตา และลดความเสี่ยงต่อภาวะสายตาสั้นในเด็ก ระยะหน้าจอจะแจ้งให้คุณถือ iPhone หรือ iPad ที่มี Face ID ในระยะห่างที่แนะนำ
เขาเตือนมาว่าคุณถือ iPhone เนี่ยใกล้เกินไปประมาณนี้เนาะใกล้เกินไป เขาก็จะมีการเตือนถ้าใครไปเปิดแล้วอยู่ๆมันก็มีข้อความเตือนแบบเนี้ยปิดนะครับปิดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราแต่ว่าถ้าใครมีบุตรหลานและครอบครัวที่มีบุตรหลานนะครับเปิดไว้ให้เขาก็ดีนะเผื่อบุตรหลานที่มองเห็นตามปกติทั่วไปเนาะก็เปิดไว้เขาจะได้ไม่เอามือถือมาใกล้ตาแล้วเดี๋ยวอาจจะทำให้มีปัญหาทางสายตาได้โอเคนะครับผมก็บริการหมอคอม1414พลัสมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นเคสหรือเรื่องราวต้องขอขอบคุณน้องปิ๊กวรภาด้วยที่อนุญาตให้เผยแพร่ข้อมูลนี้เพื่อแบ่งปันกันได้อนุญาตให้เอ่ยชื่อด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทุกช่องทางของทาง1414
Home การตั้งค่า
plus นะครับเป็นสื่อดีๆให้กับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาครับผมสวัสดีครับ